ร้านเขาน่ารักมากเลยนะคะ เหมือนเมืองจีนนะคะตึงซัวจิ้มอร่อยมาก โบราณจริงๆ
นี่เป็นเจียวกุ้งทอด ใหญ่มากนี่นะครับเดี๋ยวเราจะลองชิมนะหมี่กระเฉดอันนี้คือข้าวสองหมี่ด้านนอกมันกรอบแต่ข้างในมันนุ่มนะเดี๋ยวลองดู
ทอดดีมาก ชุดผักชุดเล็กก็มาแล้วค่ะ มีข้าวโพดหวานด้วย
เวลากินต้องคิดพุกนี้ออกมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันจะได้อร่อย คล้ายๆสุกี้แต้จิ๋วโบราณอย่าง สวัส
สวัสดีครับทุกคน
ดีค่ะทุกคน
วันนี้เราพามาล็อกเป้าอีกร้านหนึ่งวันนี้เป็นวันแม่วันนี้พาอาม่ามากินข้าววันนี้อลิสไม่ได้มาด้วยวันนี้พาอาม่ามาล็อกเป้าที่หนึ่งเป็นร้านประมาณไหนอาม่า
ค่ะ ร้านสุกี้แบบบรรยากาศของจีนๆนะคะ ร้านหมีแฟมิลี่ค่ะ ร้านร่มรื่นมากเลยนะคะ ปลูกต้นไม้น่ารัก แล้วก็มีสวนหย่อมมี
อ่าเดี๋ยวให้ดู
ของเล่นของเด็กๆด้วยนะคะ เด็กเล็กมาก็สนุกเลยได้เลยค่ะ
นะครับ นี่ ใช่ไหมดูดิเนี่ยข้างหลังนี่อลิสมาได้เลยนะมาร้านน่ารักนะเดี๋ยวเราจะ
เดินเข้าไปในร้าน
เดินเข้าไปในร้านแล้วนะ
ร้านเนี่ยนะคะ เขาจะเรียกว่าภัตตาคารสุกี้หมีแฟมิลี่นะคะ
อ๋อ
แล้วเราเดินเข้าไปดูนะคะ ตามอาม่ามานะคะ เมื่อกี้จองไว้สองท่านนะคะ มาตั้งแต่สามโมงครึ่ง เข้าใจว่าเขาเปิดทั้งวัน แต่เขาเปิดสองรอบ จันทร์ถึงศุกร์นะคะ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองโมง แล้วรอบเย็นก็เปิดตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ อาม่าจะเข้าไปแล้วนะคะ ร้านเขาน่ารักมากเลยนะคะ มีของเก่าๆนะคะ เหมือนเมืองจีนนะคะ ตึงซัว นั่นนะคะ ตุ๊กตาที่อลิสซื้อขนม สวยค่ะ เนี่ยค่ะ ตามอาม่าขึ้นมา ได้ที่นั่งแล้วนะคะ จองไว้สองที่ โอ้ มีของโชว์เก่าๆหมดเลยนะคะ
ร้านนี้ดีมากเลยนะบรรยากาศย้อนยุคเก่าๆนะมี prop
เปิดวันจันทร์จันทร์
เป็นของเก่านะสวยๆนะหาดูยากร้านตกแต่งดีเวลาสั่งอาหารนะก็ใช้วิธี
แล้วคิดเป็น คิดเสร็จก็คิดเป็นนี้ใช่ไหม เอามามาแล้วพี่ก็กดเข้ากดเข้าไปแล้วก็เลิก
สแกนนะครับตามนี้ แล้วก็เข้าไปดูรายการอาหาร
เหรอ
นะครับประมาณนี้โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะลองดูเมนูร้านหมีแฟมิลี่นะครับต้องสแกนสแกนจาก คิว อาร์ code ที่เขาให้มานะผ่านทาง ไลน์ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะเป็นยังไงเป็ดอ่ะสแกนแล้ว เข้าไปพอเข้าไปก็เป็นยินดีต้อนรับมันจะมีไทยกับอังกฤษก็เราก็กดภาษาไทยเดี๋ยวดูนะครับเป็นยังไงเข้ามาแล้วนะครับเมนูร้านหมีแฟมิลี่ก็จะมีในส่วนของเมนูเครื่องดื่มมีชาจีนนะชาร้อนเก๊กฮวยอันนี้จะเป็นในส่วนของเครื่องดื่มต่อมาก็จะมีแอลกอฮอล์ด้วยนะก็จะเป็นเบียร์นะเบียร์หมี สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีในส่วนของอาหารทะเลนะครับพวกนี้จะเป็นสุกี้แล้วก็มีเนื้อหมูไก่นะครับก็เยอะนะหมูสไลด์ด้วยสันคอหมูสไลด์มีไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล อะไรพวกนี้นะ อันนี้น่าผู้ใหญ่น่าชอบแล้วก็มีในส่วนของลูกชิ้นนะครับ แล้วก็มีพวกเส้นแล้วก็ข้าวนะครับ แล้วก็ผักผักบุ้งนะผักต่างๆแล้วก็อันนี้จะเป็นชุดเซตนี่เมื่อกี้เราสั่งอันนี้ไป ชุดหมูรวมสั่งผักชุดเล็กไปเพราะวันนี้เรามากินกันสองคนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอาหารพิเศษพวกแบบข้าวพวกอะไรอย่างนี้นะเขาแนะนำเต้าหู้เหลืองทอดแล้วก็มีเกี๊ยวมีเต้าหู้ขาวทอดลูกชิ้นกุ้งยักษ์ เอออันนี้น่ากินนะหมี่กระเฉดกุ้งมาสั่งละหมี่กระเฉดกุ้งแล้วก็มีไก่เบตงแช่เหล้าด้วยนะอันนี้ก็โอเคอยู่เมื่อกี้เขาแนะนำนี่มาก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ทะเลก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวลองดูเป็นยังไง
มาแล้วนะคะเซตหมูรวมชุดเล็กมาแล้วนะคะมีหมูชิ้นมีตับมีไข่มีลูกชิ้นชิ้นแคะแล้วก็หมูสไลด์ต้องลองชิมดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงเอามาจากคลุกก่อนนะคะ
มาไง
เขามีน้ำพริกพริกเผาให้ด้วยนะคะ
กินต้องคลุกเหรอ อ๋อเวลากินต้องคลุกนี่เหรอมา
ใช่ค่ะใช่ค่ะมันจะได้อร่อยคล้ายๆสุกี้แต้จิ๋วโบราณอย่าง น้ำเขาหอมดีอยู่นะคะชุดผักชุดเล็กก็มาแล้วค่ะมีข้าวโพดหวานด้วย เดี๋ยวมาจะลงผักก่อนนะคะ ลาม่าก็จะลงนี่ไปอย่างละครึ่งก่อน เดี๋ยวเนื้อหมูบางๆนี่เดี๋ยวเราลวกเอานะคะตับเราก็ลวกเอา นี่ลงไปละกัน อาม่าจะลองหมูสไลด์เขาก่อนนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ
ไหนดูดิ
หมูสไลด์ นุ่มค่ะโอ้น้ำจิ้มอร่อยมากโบราณจริงๆ
โชว์หน่อย
กินสุกี้ต้องกินตับ อืม
เป็นไงเป็นไง
โอเค ตับหวานไม่ขมเลยค่ะใช้ได้ค่ะ รสชาติดี เดี๋ยวต่อไปนะคะก็จะเป็นหมูชิ้น หมูชิ้นเล็กจริงๆ อืมหมักได้นุ่มมากเลยค่ะ ใช้ได้ เดี๋ยวน้ำซุปก่อน โหน้ำซุปเขาโบราณมากลูกชิ้นเต้าหู้มันร้อนนะคะ ก็เลยต้องค่อยๆอาม่าต้องหั่นลูกชิ้นเหมือนลูกชิ้นแคะอย่างเงี้ยนะคะ ลูกชิ้นเขาหอมเหมือนมีพริกไทยด้วยนะคะ ต้องขอบคุณลูกชายนะคะ ที่หาร้านนี้ได้ อร่อยมากๆ เดี๋ยวจะลองเมนูอย่างอื่นนะคะ เพราะมีสั่งจานเดี่ยวมาอีก
มาแล้วนะครับ อันนี้คือข้าวสองหมีก็คือจะมีหมูกรอบ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นหมูสามชั้นมาแล้วนะครับ นี่ข้าวสองหมีนะนี่ อ่าเดี๋ยวอุ้ยเชี่ย นี่จะเป็นข้าวสองหมีนะครับ ก็จะมีหมูกรอบ แล้วก็อีกอันหนึงเป็นหมูสามชั้นนะครับ แล้วก็
โอเค
อันนี้เป็นผักดอง เดี๋ยวจะลองชิมดูนะ ลองกินหมูกรอบก่อน
เดี๋ยวหมูกรอบต้องเหลือให้ม่าด้วยนะคะ
เออเออได้ได้อาม่าบอกหมูกรอบต้องเหลือให้ม่าด้วย ข้าวนี่คือเป็นข้าวธรรมดาเลยนะ ไม่ได้ราดน้ำอะไรนี่อันนี้ฝั่งหมูกรอบนะเดี๋ยวลองดู
มันถึงจะอร่อย
อืม อร่อยอ่ะ หมูกรอบไม่กรอบนะ อันนี้จะเป็นฝั่ง
บะเต็ง
บะเต็งหมูสามชั้นนะ เดี๋ยวลองดูเป็นไง อืม เมนูนี้ดีนะ ดีมาก แนะนำกินกับผักดอง อืม อืมอร่อยอยู่ เมนูนี้แนะนำนะครับข้าวสองหมีเนี่ยจะออกหวานนิดนึง ใครมาข้าวสองหมีเนี่ยต้องสั่งเลย เดี๋ยวต่อไปนะหมี่กระเฉดนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองชิมนะ อันนี้หมี่กระเฉดกุ้ง เดี๋ยวลองชิมดูนะ
เออเอาก่อน
ดูน่ากินนะ เส้นดูนุ่มอ่ะดีกุ้งดูนี่กุ้งตัวใหญ่มาก
ใหญ่มาก
อาม่าบอกว่า ตอนนี้ต้องตักแบ่งออกมา โควิดนะ
ใช่ รสชาติดีไหมคะ
อืมอร่อยเผ็ดนิดๆไม่หวานหมี่กระเฉดจะออกเผ็ดเดี๋ยวลองกินกุ้งดู
เต้าหู้ทอด
กุ้งนี่สดนะดูถ้า กุ้งดีมากเลยกุ้งนี่แน่นเต็มเต็มคำเลย เมนูนี้ก็แนะนำนะถ้าใครมามาสั่งได้นะหมี่กระเฉดกุ้ง
ผักเข้ามาเล็ก
อร่อย กระเฉดก็อ่อนด้วยเดี๋ยวจะลองนะอันนี้เป็นเจียวกุ้งทอด ใหญ่มาก
ๆต้องพามาซ้ำ
อือหือ
ยอด
กรอบอ่ะ ข้างในมันเหมือน เหมือนทอดมันกุ้งอ่ะกรอบอร่อยร้อนๆเลยดีนะไม่แพงด้วยอาม่า confirm นะ เอาว่าคุ้มค่าการรอคอยเมื่อกี้ไม่เดินมันจะมองเพราะเรามามาถึงร้านเขายังไม่เปิดเขาเปิดสองช่วงอย่างที่อาม่าบอกไปตอนต้นคลิปนะ
ดีมากที่ไม่ได้
แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์นี้เขาเปิดแบบ always on เลยก็คือว่าเช้าถึงเย็นเลยไม่มีพักแต่ถ้าจันทร์ถึงศุกร์จะมีหยุดช่วงเวลานะ นี่เต้าหู้เหลืองทอดนะโอ้โหดูกรอบๆนะคือด้านนอกมันกรอบแต่ข้างในมันนุ่มนะเดี๋ยวลองดูคือที่นี่เขาทำเป็นแบบสูตรจีนอาหารจีนส่วนใหญ่สุกี้ก็แบบแนวจีนอาหารเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกแนวอาหารจีนรสชาติดีแต่เป็นแบบสุกี้อ่ะเดี๋ยวลองดูนะเป็นไง
น่านะ ทอดดีมาก ใช่แต่เหมือนที่
คือผิวด้านนอกอ่ะ texture มันกรอบเลยบางๆเลยข้างในยังเป็นเต้าหู้อยู่กินแล้วละลายเลยอร่อยมากเลยถ้าชาจีนนะจะเป็นอย่างนี้แก้วยังเป็นแบบโบราณอ่ะอันนี้ชาชาเป็นแบบ เทเองเป็น refill นะเดี๋ยวพอกินไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็มาเติมให้ใหม่ เดี๋ยวลองชิมน้ำชาดู มันน่ารักตรงที่ว่าเนี่ยมันมีทำแบบแบบโบราณเนี่ยเหมือนร้านจีนแบบสมัยก่อนอะโลโก้
เป็น ชื่อ เป็นถุงทอง
เออเนอะอ๋อเป็นถุงทองเหรอ
โลโก้เขาใช่
เออเพิ่งรู้นะเนี่ยอาม่าบอกเป็นถุงทองนะครับความหมายดีอ่ะเดี๋ยวลองกิน เออชาจีนก็ก็รสชาติแบบก็ได้อยู่
เทใส่แก้วให้มาก
เดี๋ยวม่าจะลองชิมนะชาจีน
นิดหน่อย
ให้ม่ากิน
เต้าหู้ทอดนี่ซัวเท้าของซัวเท้าเขาจะเป็นน้ำจิ้มนี้แล้วก็หั่นต้นหอมใส่ จะเป็นซอสแต่อาม่าไม่ชอบอาม่าขอซีอิ๊วขาวค่ะเต้าหู้นิ่มมาก
ผิวมันจะกรอบแต่ข้างในจะนิ่มเนอะ
สุดยอดอืม ใช่ซีอิ๊วเขายังเหมือนของเมืองจีนเลยเค็มมากอาม่าเคยไปเมืองจีนนะคะ จะเป็นรสชาติอย่างนี้เลยเต้าหู้เขาเหรอ ต้องมาชิมกันมาลองกันนะคะอาม่ากินข้าวกับเกี๊ยมไฉ่ค่ะอร่อยมาก
ขนาดก้าวเยี่ยมไฉ่ยังอร่อยเลยอาม่า
ค่ะมาจะอธิบายให้ฟังนะคะ คืออาหารพวกนี้มันเป็นเหมือนแต้จิ๋ว แล้วเขาทำสไตล์เหมือนเมืองจีนนะคะที่ซัวเถามันจะเป็นอาหารเนี่ย ของคนแต้จิ๋วที่ซัวเถาอะค่ะแล้วเขาก็มาเปิดถ้าเราไปเมืองจีนนะคะก็จะมีอาหาร
กี้ก็จะเป็นอย่างนี้
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ข้าวก็ประมาณนี้
ค่ะใช่ค่ะทุกอย่างเนี่ยค่ะเขาทำเหมือนตึงซัวหมดเลยนะคะ
อ๋อ
อืม สไตล์เขาจะออกเมืองจีนนะคะ
โต๊ะเด็ดมาก
มาได้เลยนะคะอร่อยมาก กินเยอะมากค่ะวันนี้วันแม่ อาม่าไม่เคยกินเยอะขนาดนี้เลยนะคะ
ฮะ
ปริมาณเยอะมาก อิ่มแต่ไม่กินก็ไม่ได้เพราะเนื้อมันนุ่มนะคะมันอร่อยจริงๆถ้าใครผ่านมาทางนี้นะคะ หรือดูคลิปล็อกเป้าแล้วอยากตามรอยอลิสล็อกเป้าในการกินต้องมาภัตตาคารสุกี้หมีแฟมิลี่ค่ะคลิปอลิสล็อกเป้านะคะก็คือพาไปกินพาไปเที่ยวแล้วเป็นร้านอาหารที่ไม่แพงมากไม่ต้องราคาสูงมากแต่ร้านเนี้ยสุกี้ราคานี่ทุกคนมากินได้ต้องบอกว่า โอเคเลยโดนใจค่ะร้านนี้นะคะอาม่าให้สี่ดาว ห้าดาวก็ได้ค่ะแล้วก็อย่าลืม ฝากกดติดตามช่องอลิสล็อกเป้าด้วยนะคะ กิมยิกเกียเกียวไหลเจี๊ย หอเจี๊ยจิงซิกอ่ะ ปักจิกใจไร
อย่าลืมกดติดตามให้นะคะเป็นกำลังใจที่อยู่ไปนะ